ออก
ออกออกออก
มาแล้ว
พี่น้องท่านผู้ชมท่านผู้มีเกียรติบอกเที่ยวนี้เป็นเรือไถเหลาเป็นเรือไถเหลาเป็นเครื่องที่9เที่ยวที่9เที่ยวนี้บอกว่าจัดให้ปัดให้พญาชาละวันสิงห์ลีโอพญาชาละวันสิงห์ลีโอเรือดีของจังหวัดพิจิตรของประเทศไทยหรือว่าไทยแลนด์เที่ยวนั้นฝั่งร่องน้ำเส้นเรือในนามว่าพรสวรรค์พรสวรรค์กระทิงแดงพรสวรรค์กระทิงแดงเป็นเรือจากสปปจัดอยู่ฝั่งสปปเที่ยวนี้หันหน้าจะมาเจอกันหันหน้ามาเจอกันอยู่ในสายอยู่ในสายเอาตัวรอดปลอดภัยไหมสำหรับเรือไทยแลนด์
เอาละเว้ยเรือไทยแลนด์จะติรอดปลอดภัยได้หรือบ่หรือว่าจะเป็นพรสวรรค์กระทิงแดงอยู่รองน้ำน้ำเงินฝั่งสปปลาวตีแหงแซงหน้ามาส่วนพญาสารวันสิงห์ลีโอบ่ลดละความพยายามไล่แหงแซงบี้ขึ้นมาแล้วเบิ่งมาจะตามทันหรือบ่ทั
ทันหรือบ่ทันไม่รู้แล้วครับขณะนี้ดูด้วยสายตาเหลือบรับน้ำหน้านั่นจะเป็นโลกน้ำกันพรสวรรค์เริ่มตีกันเจียงหนีมาแล้วเว้ยหนีมาเลยไอ้เคใหญ่ไว้รู้ตัวว่าเป็นโรคเริ่มบดเริ่มเบียดเริ่มเสียดเริ่มเสียเริ่มบี้ติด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 ที่เช่นหายใจแล้วต้นคอขึ้นมาจะดีจะหนีได้หรือไม่ได้จะหนีได้หรือไม่ได้ขณะนี้ไอ้เคไล่ตะครุบเลยโว้ย
น
200 เมตรสุดท้ายจะเข้าเส้นชัยตอนนี้พรสวรรค์ผู้บ่าวบ้านเชียงควนตีแหงแสงหนีออกมาตีแหงแสงหนีออกมาส่วนอีกลำหนึ่งในลำของพญาสารวันสิงห์ลีโอบอกว่าอันตรายแล้วอันตรายแล้วเพราะว่าหอกเขากำลังสิแทงหอกเขากำลังสิแทงตอนนี้ในนามของพรสวรรค์พรสวรรค์กระทิงแดงเจกี้สั่งลุยตีแหงแสง
หนี
ละเว้
เอาแสงหนีออกมาให้พรสวรรค์พรสวรรค์กระทิงแดงว่าจะไงไล่บดไล่เบียดไล่เสียดอยู่ชาละวันพญาชาละวันจากเมืองพิจิตรสิทันหรือบ่ทันทันหรือไม่ทันทันหรือไม่ทัน
ย
ทัน
ไม่ทัน
ไม่ทันจริงๆนะ โอ้นะฮะ เรือทั้งสองลำก็พรวดเข้าเส้นชัย กรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินให้เรือชนะในเที่ยวนี้เป็นเรืออะไรร่องน้ำน้ำเงินในนามของเรือ
พรสวรรค์กระทิงแดง